สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อมเป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิงวันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟัง ข่าวมีอย่างนี้ครับพี่น้องก็คือเรื่องของเรื่องคือเป็นเรื่องของเลขเด็ดแม่น้ำหนึ่ง แม่น้ำหนึ่งตอบชัดว่าเลขนี้ชอบงวดนี้ชอบเลขไหนก็เลยจัดไปเลยนะครับมาดูกัน แม่น้ำหนึ่งนะครับพิรดาธนโชติจินดาสาวให้แนวทางเลขเด็ดคนดังในไลฟ์ขายเครื่องรางผ่านเฟซบุ๊กพร้อมระบุว่าวันนี้มีแนวทางมาให้ โดยเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำงวดวันที่ สิบหก กันยายน หกสี่ แต่แม่น้ำหนึ่งกำชับบอกว่าให้เป็นแนวทางเท่านั้นชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านเพราะตนก็ไม่รู้จริงๆว่าเลขจะออกอะไรโดยก่อนที่จะให้แนวทางแม่น้ำหนึ่งเผยได้ไลฟ์ จะไลฟ์แค่ไม่กี่วันเพราะเดี๋ยวต้องไปถือศีลอีก ซึ่งไม่น่าจะมีสัญญาณและอาจจะไลฟ์ หากจะไลฟ์ก็คงจะไม่เหมาะ สำหรับแนวทางในงวดนี้นะครับในทางไลฟ์แม่น้ำหนึ่งได้ชูสี่นิ้วพร้อมบอกว่างวดนี้ชอบสี่ก่อนจะบอกว่าชอบสี่สี่และบอกว่างวดนี้เอาไปก่อนสี่สี่เพราะว่าชอบให้แล้วก่อนที่จะปิดไลฟ์แม่น้ำหนึ่งก็ย้ำว่าสี่สี่นะคะงวดนี้เอาไปก่อนนะครับ อันนี้เป็นแนวทางของแม่น้ำหนึ่งที่ให้มา ให้พี่น้องนะครับมาเป็นแนวทางครับชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับหากพี่น้องท่านใดนะครับชอบข่าวที่บ่าวป้อมนะครับนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากสนุกมาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ